สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้แม่ดอลล่าพามาตัดไหลถุงเงินถุงทองโดยที่ยังไม่รื้อเง่านะคะ จะตัดไหลที่โผล่ๆออกมา เอาไปชำนะคะเพื่อนๆมาดูกันว่าจะได้เยอะหรือเปล่านะคะ อุปกรณ์ในการตัดของแม่ดอลล่าก็ใช้มีดคมๆนี่แหละค่ะนะคะ นี่ค่ะไหลของเขาอยู่บริเวณนี้นะคะ บริเวณเง่า ก็ตัดเลยค่ะเพื่อนๆ หามุมแล้วก็ ตัดแล้วก็ดึงเลยนะคะ อย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเอาไปเลี้ยงนะคะ เอ้ยไม่ใช่ เอาไปล้างค่ะ เอาไปล้างไม่ใช่เอาไปเลี้ยง <laughs> เนี่ยค่ะ หน่อไหลเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เนี่ย ตัดเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ อวบๆใหญ่ๆเลยจ้า โอ้ นี่ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเขาก็ออกใหม่ค่ะ ยังไม่รื้อนะคะ ยังไม่รื้อ เง่าเขาค่ะ ค่อยๆตัดไปนะคะเพื่อนๆ หน่อของเขาก็จะออกตามข้อตานะคะ ออกตามข้อตาค่ะ โอ้โห นี่ใหญ่เยอะเลย นี่ด้วย ดึงเลยจ้า คือดึงง่ายนะคะ เพราะว่าดินร่วนนะคะ ที่แม่นาล่าปรุงดินไว้ที่ปลูกถุงเงินถุงทองนี่ค่ะ ก็เป็นดินร่วนนะคะ เวลาดึงก็ดึงง่ายหน่อย แล้วข้อดีที่ปลูกใส่เข่งก็คือ เราไม่ต้องอะไรมากมาย ไม่ต้องขุดหรือไม่ต้องอะไร ไม่ต้องแบบ คือยังไม่ต้องการที่จะรื้อต้นเขาอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าต้องการไหลเขาอย่างเงี้ย เราก็ค่อยๆตัดไปนะคะ นี่ค่ะ ใหญ่เลยตัวนี้ ดกมาก ได้เยอะมากค่ะเพื่อนๆ ด้านล่างอีกเพียบเลย อุ๊ย เนี่ย โอ้โห เยอะมากเลย เอาเท่าที่ได้ก่อนนะคะ อันนี้เอาไว้ก่อน เดี๋ยวไปล้างค่ะ นี่ ไม่ต้องซื้อถุงเงินถุงทองอีกแล้วค่ะ เยอะแยะมากมาย ปลูกไม่หวาดไม่ไหวแล้วค่ะตอนนี้ หน่อใหม่ก็ขึ้น โอ้โห ดูสิคะ เขามุดลงลึกมาก โอ้ นี่ค่ะเพื่อนๆหักด้วย ด้านล่างนี่เยอะเลยค่ะ ค่อยๆตัดไปค่ะ เอาฝั่งนี้ดีกว่า อุ๊ย นี่ค่ะ ยังแบบ ออกมาแบบ ยังไม่ยาวมาก แม่ดอลล่าก็ไม่ตัดนะคะ เอาเขาไว้ก่อนนะคะ ถ้าตัวไหนยาวๆ แม่ดอลล่าก็ตัดอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ ดึงเลยค่ะ เอาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ โกยอีกฝั่งหนึ่ง เนี่ย อวบๆใหญ่ๆเลยจ้า หน่อที่แบบยังไม่ยาวก็มีเยอะนะคะเพื่อนๆ ยังไม่ยาวก็มีเยอะค่ะ ตัวไหนที่เรายังไม่ต้องการเราก็ไม่ตัดนะคะ เอาไว้ก่อนให้เขายาวๆก่อนค่ะ นี่ค่ะ เยอะแยะมากมาย โอ้ หน่อนี้เอาเลยค่ะ คือด้านล่างนี้ให้เขามุดไปก่อนนะ <laughs> เพื่อนๆค่ะ จนกว่าเราจะรื้อเข่งนะคะ ล้างหัวล้างเง่าเขานะคะ ก็จะได้ด้านล่างอีกเพียบเลยค่ะ นะคะ แล้วเวลาเรา ขุดไหลรอบนี้เสร็จนะคะ ตัวนี้เหลืองใช่ไหมคะ แกะออกเนี่ย ตาเขาก็จะออกมาเพิ่มนี่ค่ะ ตาไหลของเขานี่เยอะแยะเลยค่ะเพื่อนๆ ได้อีกหลายรุ่นเลยค่ะ ก็หาดินมากลบไว้อย่างนี้นะคะ นี่ ตัวนี้เข่งพี่นะคะ ตัวนี้เข่งพี่ เข่งน้องก็มีค่ะ เข่งน้องก็มี เข่งน้องก็คือทะลุเข่งมาก็มีนะคะ เห็นไหมคะ นั่นนะคะ ทะลุเข่งมาค่ะ เดี๋ยวค่อยมารื้อนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วหน่อไหลที่เราได้นะคะ คือพูดควบกันนะ ที่จริงเขาพูด ตัวนี้เขาคือไหลเนาะ ไหลถุงเงินถุงทอง แม่ดอลล่าก็ชอบพูดควบกันว่าเป็นหน่อเป็นไหลอันเนี้ย ที่จริงเขาก็เป็นไหลนะคะ นี่ค่ะ เอาลงไปล้างเลยค่ะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ ล้างมือด้วย เสร็จแล้วพอล้างทำความสะอาดเสร็จตัวนี้ก็แช่นะคะ จะแช่เครื่องดื่มชูกำลัง 1 ฝานะคะ อย่างนี้เลย ใส่ลงไปเพื่อที่จะเร่งการเกิดหน่อของเขานะคะ แช่ไว้ประมาณ 30 นาที หรือถ้าไม่ว่างก็ข้ามคืนไปเลยก็ยังได้เลยค่ะเพื่อนๆ วันรุ่งขึ้นค่อยมาปลูกอย่างเงี้ยค่ะ นี่ค่ะ หน่อของเขาก็จะออกตามนี้ค่ะ ตามข้อนะคะ ได้หลายๆต้นเลยค่ะ ไหลอันนึงเนี่ย ถ้าไหลยาวก็ได้หลายต้นเลยค่ะ นี่ค่ะ ตัดตามข้อตามข้ออย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะเกิดหน่อขึ้นมานะคะเพื่อนๆ เยอะแยะมากมาย ปลูกเลยค่ะทีนี้ นี่ค่ะ เป็นตุ่มๆนี่ก็คือหน่อของเขานะคะ บริเวณที่จะเกิดหน่อนะคะ นี่ เยอะเลยค่ะ การปรุงดินที่จะชำหน่อชำไหลของเขาก็แม่ดอลล่าปรุงเหมือนดินที่เราจะปลูกไม้ใบเลยนะคะ ก็คือดินหมักใบไม้ผสมปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้วัวนี่ค่ะ แล้วก็ผสมด้วยดินปลูกนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็รดน้ำให้ชุ่ม เสร็จแล้วก็เอา โอ้ตัวนี้ดูสิ ดูตาเขาดูหน่อเขาค่ะเพื่อนๆนี่ นี่ นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะทั้งหมด4ต้นนะคะ เฉพาะไหลชิ้นนี้นะคะ4ต้นเลยค่ะ รดน้ำให้ชุ่มแล้วก็เอาไหลของเราเนี่ยลงไปชำนะคะเพื่อนๆ เกิดหน่อขึ้นมาแล้วค่อย รดน้ำวันละครั้งนะคะ ช่วงที่ชำเนี่ยจนกว่าดินที่ในกระถางที่เราชำเนี่ยหมดความชื้นแม่ดอลล่าค่อยรดน้ำนะคะนี่ค่ะก็อัตราการงอกดีมากค่ะ อย่างที่คลิปเมื่อวานที่ทำนะคะ คืองอกดีจริงๆนะคะ นี่ เรียบร้อยค่ะ ก็แช่ทิ้งไว้ ประมาณ30นาทีนะคะ แล้วก็เอาลงชำได้เลยค่ะเพื่อนๆนะคะเร่งอัตราการงอกของเขา เพิ่มวิตามิน B นะคะเร่งรากให้ ไหลถุงเงินถุงทองนะคะ นี่เข่งพี่นะคะ ให้เขาแบบ ยุบตัวแบบ เต็มฟอร์มของเขาก่อนนะคะคือเขายุบตัวเร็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 วอย่างเงี้ยค่ะแม่ดอลล่าค่อยรื้อเข่งนะคะ รื้อเข่งล้างไหลของเขา ทั้งเข่งเลยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวแม่ดอลล่าทำคลิปนะคะตอนรื้อค่ะ ส่วนเข่งน้องเนี่ย แม่ดอลล่าก็เดี๋ยวก็มางัดออกมาอีกนะคะเพราะว่ามันทะลุเข่งแล้วหลาย หลาย หลายไหลเหมือนกันนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่แหละ ถุงเงินถุงทองนะคะ วันนี้แม่ดอลล่าก็ย้ายกระถางของเขาขยับกระถางของเขาให้ได้ระยะห่างเพื่อให้ทรงพุ่มของเขาแผ่ กว้างมากขึ้นนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ ค่ะวันนี้แม่ดอลล่าก็พาเพื่อนๆมาตัดไหลถุงเงินถุงทองเข่งพี่อีกรอบนะคะเพื่อที่จะเอาไปชำค่ะอัตราการงอกของ ไหลถุงเงินถุงทองเข่งพี่งอกดีมากๆเลยนะคะใบสวยนะคะลักษณะใบเหมือนต้นแม่เลยค่ะใบสวยใบใหญ่นะคะแล้วก็มีหลายใบเหมือนต้นแม่ด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ เหมือนต้นแม่คือเหมือนต้นนี้เลยนะคะ ก็คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาตัดไหลแค่นี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ